สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ผมครูปอมจะมาพูดถึงเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติ โดยในคลิปนี้นะครับ ครูปอมจะพาน้องๆเนี่ยไปรู้จักในส่วนของเนื้อหาความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอัตราส่วนตรีโกณมิติครับ โดยเมื่อเราพูดถึงตรีโกณมิติแล้วเนี่ย เราจะนึกถึงสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมที่มีมุมใดมุมหนึ่งกลาง เก้าสิบ องศา นอกจากนี้นะครับ ตรีโกณมิติเนี่ยยังเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างด้านกับมุมของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอีกด้วยนะครับ โดยลักษณะของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ จะเป็นดังรูปนี้ครับ ซึ่งจะมีด้าน A เล็กเนี่ยเป็นความยาวด้านซึ่งอยู่ตรงข้ามกับมุม A ใหญ่ คือมุมนี้ครับ ด้าน B เล็กเป็นความยาวด้านซึ่งอยู่ตรงข้ามกับมุม B ใหญ่ คือมุมนี้ มุมนี้ครับ ส่วนด้าน C เล็กเนี่ยเป็นความยาวของด้านยาวของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับมุม C ซึ่งเป็นมุม C ใหญ่ ซึ่งเป็นมุมฉากของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยได้เป็นดังนี้ครับ ก็คือเมื่อนำด้าน C เล็กเนี่ยมายกกำลังสอง มันจะเท่ากับด้านของ A เล็กยกกำลังสองบวกด้าน B เล็กยกกำลังสอง ซึ่งความสัมพันธ์ลักษณะนี้นะครับ จะถูกเรียกว่าความสัมพันธ์ของพีทาโกรัสที่เราเรียนในชั้นม สาม ครับผม ทีนี้เราสามารถนำความรู้เรื่องพีทาโกรัสเนี่ยมาใช้ในการหาด้านที่หายไปของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังตัวอย่างครับผม จงหาความยาวของด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มีด้านยาวยาวห้า ด้านกว้างยาวสาม แล้วก็อีกด้านหนึ่งของสามเหลี่ยมมุมฉาก เป็นด้านที่หายไปกำหนดให้เป็น x จากพีทาโกรัสก็คือด้าน C ยกกำลังสองเท่ากับด้าน A ยกกำลังสองบวกกับด้าน B ยกกำลังสองเนี่ย ด้าน C เล็กยกกำลังสองเนี่ยมันก็คือด้านยาวของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ในรูปนี้ก็คือด้านยาวมีความยาวห้าหน่วยกำหนดให้เป็น C เล็ก ต่อไปด้าน A และด้าน B เราสามารถกำหนดได้ตามใจชอบได้เลยนะครับ ก็คือในที่นี้นะครับครูปอมก็เลยเลือกกำหนดให้ด้าน A เนี่ยมีความยาวเป็น x หน่วย และก็ด้าน B มีความยาวเป็นสามหน่วย เมื่อกำหนดด้านเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำมาแทนในสูตรของพีทาโกรัสนะครับ ก็คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสอง สี่ยกกำลังสองก็คือห้ายกกำลังสอง จะเท่ากับ ความยาวด้าน A ยกกำลังสองก็คือ x ยกกำลังสอง บวกกับความยาวด้าน b กำลังสอง ในข้อนี้ก็คือสามยกกำลังสอง ห้ายกกำลังสองเนี่ยได้เท่ากับยี่สิบห้า จะเท่ากับ x ยกกำลังสอง บวกกับ สามยกกำลังสองก็คือเก้า ทีนี้นะครับ เราจะทำการย้ายข้างเพื่อหาค่า x โดยเทคนิคในการย้ายข้างนะครับ เราจะย้ายเก้าไปหายี่สิบห้าเพื่อให้ฝั่งขวาเนี่ยเหลือเป็น x เพียงตัวเดียว ทีนี้ให้สังเกตในการย้ายเก้าเนี่ยให้สังเกตเครื่องหมายหน้าเก้าครับ เครื่องหมายหน้าเก้าเป็นเครื่องหมายบวก หากเราต้องการจะย้ายข้าง เครื่องหมายจะถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบ เราก็จะได้สมการเป็น ยี่สิบห้า ลบเก้า เท่ากับ x กำลังสอง ยี่สิบห้า ลบกับเก้า เหลือ สิบหก เท่ากับ x กำลังสอง x กำลังสอง เท่ากับสิบหก ดังนั้นค่า x ของเราจะได้สองค่าก็คือสี่กับลบสี่ เหตุผลที่เป็นสี่กับลบสี่นะครับ เพราะว่าเมื่อนำสี่เนี่ยมายกกำลังสองก็จะได้เป็นสิบหก หรือจากกฎการคูณครับ เอาลบสี่มายกกำลังสองก็คือการเอาลบสี่มาคูณกับลบสี่ ก็จะได้เท่ากับสิบหกเหมือนกันจากกฎการคูณเครื่องหมายลบคูณเครื่องหมายลบจะได้คำตอบเป็นเครื่องหมายบวก ทีนี้ ในเรื่องของความยาว ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย ความยาวไม่สามารถติดลบได้นะครับ ดังนั้นคำตอบที่เป็นลบสี่เนี่ยเราจึงตัดทิ้งไป เหลือคำตอบคำตอบเดียวก็คือคำตอบที่เป็นบวกสี่ ดังนั้นนะครับเราก็เลยสรุปได้ว่า ด้านที่หายไปของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งก็คือด้าน x เนี่ยมีความยาวเท่ากับ สี่หน่วย เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่สมบูรณ์นะครับ ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน A ยาวสี่หน่วย ด้าน B ยาวสามหน่วย และด้าน C ยาวห้าหน่วยครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูปอมก็ขอฝากไว้เท่านี้ หากน้องๆคนไหนมีคำถามหรือมีข้อสงสัยสามารถ ฝากคำถามไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูปอมจะมาตอบคำถามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ